ตอนแม่บ่เปิดกล้องอะนะ เว้าเป็นเป็นป้าลุงเอ้ย เว้าตักกินตักกิน หมากโมหมากโม โอ้ ว่ามันไปได้มาแต่ไสวะ มาแปลกใจอยู่ เว้าดูบัดนี้ หมากโมดู เว้าดูบัดนี้ เขิน ที่จริงแล้วเว้าเป็นเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย นับหนึ่งดู สอง เว้าดู สอง เว้า แม่บอกให้เว้านี่
ตักกิน
ตักกินนั่นน่ะ <laughs> เว้าดู ตักกินน่ะสิ
ตักกิน
ตักกิน <laughs> โอ้ย จะสั่งให้ได้ เว้าเป็นเด้แต่บ่เว้า
กิน
ตักกิน โอ้ย
ตักกิน
โอ้ย สิไปถืกตีนพ่อแล้ว พ่ออย่าไปเลย
ตักกิน
ตักกิน เว้าดู
ตักกิน
ตักกิน เลขสิออกหยัง เลขสิออกหยัง เลขสิออกเลขหยัง เว้าดู เลขออกเลขหยัง บอกป้าลุงดู เลขหยัง เว้ามา เลขสิออกเลขหยัง
ตักกิน ตักกิน ตักกิน
เลขหยัง
ตักกิน
ตักกิน เออ โอ้ย เว้าเป็น ตักกินก็เว้าเป็น กับโกะดู
ตักกิน ตักกิน
หมากโมดู
หมากโม
น่า นั่นเว้าเป็นเด้อป้าลุง ไผว่าบักหามเว้าบ่เป็น ว่าอยู่ ครับ เว้าดู
จ้า
จ้าดู
จ้า
ครับ
จับ
กิน
กิน
หนึ่ง
ตักกิน
ตักกิน <laughs> หนึ่งดู นับหนึ่งดู
หนึ่ง
สอง
ตักกิน
สองดู
ตักกิน
เริ่มเว้าแล้ว เข้ามาเฮือน เข้ามาห้องเลย เว้าเป็นเป็นป้าลุงเอ้ย
ตักกิน
เว้า
กิน
นกกำลังเฮียนเว้า คันแม่นเป็นนกก็ได้ เฮียนเป็นคนก็กำลังเฮียนเว้า
ตักกิน
ภาษาเพิ่นนั่นแหละ จิบ พ่อกับแม่มาห้ามแพง สบายดียามเช้าพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาเลาะเบิ่งทุ่งนา แล้วก็มาหาเบิ่งเห็ด ปวก เห็ดปวกเด้นี่ คือบ่ก่อเนาะ คือบ่ก่อเห็ดปวกเนาะ อันนี้เห็ดดิน บ้านเฮาฮ้องเห็ดดิน หาเลาะเบิ่งเห็ด กับเห็ดไข่เห็ดหยังออกกัน มากับบ่ดาวบ่ดาวไปเลาะนำหน้าเลย โอ้ เห็นเห็ดหยังเนาะดอกใหญ่เติบ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ เห็ดดิน สองดอกแล้ว งามๆ เห็ดอันนี้ก็จีตำป่นใส่หน่อไม้ส้มก็ได้แต่ว่ามัน จะบ่หอมคือเห็ดไข่เห็ดไข่น่ะหอม เห็ดหยังเนาะนี่ เห็ดผึ่งอันนี้ ตาพี่น้องเห็ดผึ่ง บ่ได้ไปหาอยู่โคกมื้อนี้ เลาะลงหาแถวห้วย ลองเบิ่ง แต่ว่าเห็ดก่อเห็ดหยังออกหั้นนะ ก็สิพยายามเบิ่งตอนเบิ่งหลีเลย เถื่อมันลักลงตอน แลงตอนค่ำ ดอกดินไม้ เห็นดอกอันนี้ก็เก็บ เผื่อได้กินกับป่น ดอกดินไม้ ใส่กระตาเฮา ไปกันต่อ มาไกลสิฮอดบ่อนยามตอนแล้ว นี่สิเป็นไม้พ่อน้องดีด สิลงเตา ห่วย ไอ้น้อโลโลอยู่ มีปลา มีปู มีปลาอยู่บ่น้อ น้ำไหลอยู่บ่ ห่วยมานั่งโกโซยังอยู่นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเบิ่งปลาค่อใหญ่ เบิ่งปลาค่อใหญ่ก่อน โอ้มันก็ออกหมดแล้วมันก็ฮู้
หมูกุงปงอะไรมีกระปูอยู่
อืม
กระปูก็เอา
ปูเต็มอยู่นะไปกิน ในแมงนิดไม่ใช่ใหม่ปะ
อืม ตัวเขาซื้อมาเด้อยังบ่ทันได้
ก็มันยังมันก็บ่ล้มแล้วมันใหญ่โพด
ก็ว่าใส่ยังได้อีกดอก ได้หยิบแยงมาใส่ใหม่ เคาะลงดูเถือกปูมันไหล
โอ้แห้งบ่ได้มันพลอยเด้อมันฮะ
หมากอันนี้นะสุกแล้ว กินได้ได้นี่
นั่นน่ะ
ของหมากยังดุหมากยังก็
ให้พากินกูเคยกิน
เดี๋ยวนี้นี่กับปูตัวมันไงนึงนั่นนั่นกล้ามมันน่ะเอาก่อนนะ นั่นนั่นนั่นแคมขี้ดินนะให้หนาเจ้านะ ก้มลงไปเออนั่นนั่นนั่นนะแค่ไม่อยากคิ้วนะเห็นบ่ เออ
เอากล้ามมันนี่
เอาโลกกระโตกระเตมันก็ ปูปู
มาสิปอกให้ ก็พอตัวเล็กหน่อยเลย นี่กระตาเอาแล้ว เอากระตาดูนั้นนะมันจะมาโทษ
โอ้ได้กระปูรอบนี้ ปลุงได้จัดอัน เดี๋ยวกระปูหกโตสองสี่หกโต กระปูกระปู ใส่ได้กระปู อ่ะไปส่องมึงแถวดินดิน
นี่นะ
เฮ็ด เอาคือเก่า
ถ้ามายามต่อคือมาขั้นนะแล้วก็มานี่
มือหนานะ
เออ
จังบ่หกบ่
มันจะบริลุยเขา อย่างมาตั้งขั้นลุกๆเลย
อันนี้เขาอัน สติอ่ะ
ปืนมาด้วย
จากแดงๆเนาะฝืนขึ้นมาอีกเลย อันนี้มันในผ้าเขาเขาจะ พยาบาลบ้านซีสว่างประกาศ ได้ยินฮอดพี่ได้ยินกว่าน้ำมงอีก ปัดน้ำมงประกาศนะบ่เคยได้ยินปานใด มันบ่ดัง แต่บ้านน้อยประกาศได้ยินอยู่ น้ำมงน้อย โอ้คันนี้ก็งามอยู่เนาะ เนี่ยนะ
โอ้เด็กหน่อยเป็น
ป้าจะบ่าวบ่
มันก็ ซุปสกบแซ่บ
โอ้สิซุปสกบก็สิเก็บเอาอันผักขะแยงใหญ่ๆแล้ว ผักขะแยง ต้มใส่กบ ดับความคาวได้ดี โอ้เราเก็บดอกดินใหม่ เต็มกำมือเลย ต้นนี้ลายดีเนาะแต่ละปีก็ได้กินแต่ต้นนี้นะดอกมันนะ พยายามแกงหน่อไม้บ่ยามยังบ่นะได้กิน พอได้ต้มก้อย ต้มซุป หักบ่เป็นหมากเลย ดอกเป็นไม้ป่า
เป็นกระย่ำนะพอแล้ว เห็นต้นนี้แหละเป็นลายหน่อยสองสามหน่อยกับต้นเทิง ต้มซุปสกบผักเสอะ
นี่ผักขะแยง แท้ได้ทางน่ะมันจะบ่มีหยัง มื้อนี้เจ้าก็เก็บอันนี้นี่
หมดเลย น้องคอง
ป้าน้องคองก็มีแต่อันนี้ใหญ่เนาะ
น้องบุ้งก็ไผ่เด้
เออ บ่นั่นน่ะ
มีความเจ้าหั่นแหละพ่อบ้านเอ้ย ขวดแก้วบ่ให้ไปเทใส่พายบ่ให้ไปเทใส่ห้วย ได้กินแล้วก็รับผิดชอบ ฝังดิน
ทิ่มซ่าๆอยู่บ่
เพื่อความปลอดภัยที่สุด
ของปูปลาหน้าน้ำเธอลงไปหาปลาบ่
เห็นแล้วก็ปรับไม้หัวรถฮะ
หลายอีกบ่อยู่นี่ก็ มีอยู่ต้นนี้แล้วเป็นดอก เป็นหมากนะ ผู้อ๋อข้างนอกกู โอ้ยตัวมันเถาเนี่ยก็มีเนาะ ปุ่นทางเงาน่ะก็มี ป้าบ่ได้ได้หยังผู้
พอละ
เต็มกระตา เอาบ่ ไปซอกมาเฮ็ดก่อ ปูดอกนี้ไม้ผู้ เราเห็นเห็ด
เป็นไง
เห็ดหยังเนาะ เบิ่ง
เขาเฮ็ดคิดนั่น
เห็ดอันเห็ดกอแล้วนี่ แต่ว่ากอแบบ คือเห็ดไข่เถอะ เอา
มันเขาครับ
ที่มันเป็นเสือซะ ยับลงไปแคบๆหัวพวกก็มีเคยออก เฮ็ดหยัง เฮ็ดบวกตาบ คือดอกขายาวแท้นะ ป้าพี่น้องขามัน ยาวๆซะ มาสิพากันมายามป่า
เขาเป็นเลือ
เลาะหาเห็ดหาหยัง ไปเรื่อยเห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้เลย หน่อไม้สามหน่อ แม่นยามแล้งไปไหนเนี่ยโอ้ยหาเฮาได้เงินหลายแล้วเนาะ หน่อไม้หลายไปเลย มีอีก สามอันเลย นี่ หน่อไม้ซับออกมาแล้วไปลงเลย เห็นยังก็เอาอันนั้น ปดาบอกคันหูสิผ้ามานี่ ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
ใส่เสื้อแขนยาวมาเด้
เด้ตัวได้นะ
เอามาเลาะน้ำนา มันเป็นต้น
ตัวลุ่มตัวเทิงตัวเทิงบ่ ขึ้นสูงเลยเนาะ ยามแรงก็ได้
บ่ได้
สามสี่อันนี่ห่วยแกงแล้วยามแรงนี่ ทำไมอึดเด้
มันบ่ลงครับ
ในหนึ่งกะแกง
เอาให้ไป
ยังมีอีกได้นอนหน่อยมันนอน
บ่เอา
เอาแต่ใหญ่บ่
น้อยบ่เอาเอาไปเหีย
ตัวนี้ก็มี ขึ้นสูงละ เออนั่นแหละ ดึงออกมา หมุนแล้วบัดนี้ หมุนปลาแล้วได้ไป ฮะ
หน่อห้าวนี่วะ
ปลาโถ มาใหญ่เห็นแล้ว ก็มาหอดป่าไปสิมืดครึ้มฝน ว้าได้สองอันบักใหญ่เลยปลาลุงเอ้ยผู้ ยกให้ปลาลุงเบิ่งแหน่ ใหญ่เลยเอามาเผาบ่
บาดเบิดแขน
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ นี่จ้าเห็นแล้วเห็ดไข่ดอกหนึง นี่ อันนี้บอนที่เคยเก็บ ทุกเทื่อ ที่มา เจ็บเขาล่ะ คนอื่นห้าม บ่เห็นมัน หากบอนหนึ่งนะเขาเก็บไปแล้ว ใกล้ๆแคมกัน อันนี้เขาบ่เห็น เราก็ได้มาอีกแล้วหนอหนึ่งหนอใหญ่เติบ นะ เห็ดไข่ครับ ครบเครื่องวันนี้